เฮ้ยเว้ยเช้าก็มาพบเบื้องเหลานะครับทุกคนเด้อ นี่เบื้องลายมันให้ปลอมเลย ครับอืมนี่ครับปลาทาด แก้ว เนื้อด้วยดีน้ำตองเอาเป็นซองเซออก สองสี่หกชุดนะครับทุกคนหกชุดพร้อม ให้น้ำอบเลยเอามาก็ได้น้ำอบไม่ต้องก็ได้ น้ำหอมหัวน้ำหอมญี่ปุ่นหนึ่งขวด แต่ขวดนี้คงจะ ลดไปหน่อย ไม่ลดเลยเหรอ ไม่ลดหน่อยเหรอ
ไม่ร้อยหนึ่งเลย
ฮะ
ร้อยหนึ่งเลย
โรยเลยนะนี่กันนั่นแค่นี้นะ ไม่ลดเลยเหรอ แปดสิบ
ปกติเปิดขายวันแรกมันจะ ขวดประมาณนี้ก็ช่องร้อยห้าเลย
นั่นนะ นี่โรยก็ชีดไหมนี่
ฮะ
โรยก็ชีดไหมนี่เลือดแค่นี้หรอ
มันมาตอนนี้ตั้งแต่แรก
จริงเหรอ โอ้
มาตั้งแต่ในตู้เลยแบบนี้
อืมแต่มันจะอะไรนี่เราก็มาจัดกรนิดกับ จัดกรนิดเราช่วยแก้วน้ำชาแก้วน้ำชา ลายสวยลายน้ำทองเคลือบกับเคลือบ เก่าเลยครับเก่าเบา เบาชอบลายคามครับทุกคนชอบ ไปเก็บไปเก็บ โอเค ร้านญี่ปุ่นครับจะเช้าครับจะเช้าก็ ต้องแวะซื้อสักหน่อยครับทุกคนนี่ร้านญี่ปุ่นพัทลุง เดี๋ยวดู หอมก็ได้ครับทุกคนนี่น้ำหอม อันนี้ร้อยหนึ่งครับแต่ก็โอเคครับถ้าเราไปซื้อตามตลาดมันจะ หมดกลิ่นเร็วแต่อันนี้หัวของมันนะครับ
นี่แมวป้าเบี้ยต้นไป
นั่นเนอะ ออกจากร้านญี่ปุ่นนะเดี๋ยวจะไปหาร้านข้าว แถวหน้าบิ๊กซีหน้าโลตัสนะครับทุกคน ร้านซามูไรตอนเช้าๆครับก็ได้แล้วนะครับกระเบื้อง เป็นชุดน้ำชาครับ โอเคเราได้ เดินทางต่อครับทุกคนไป